กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังกูท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดหูปกระดิ่งตั้งลงคลิปนี้ให้ตัวนะครับ เพื่อรับความเป็นสิริมงคล ความร่ำรวย ความโชคดี มีโชคลาภให้กับท่าน และคนที่ท่านรักครับ และเป็นกำลังใจให้กับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆ ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายน 2566 ของเจ้าลัคนาราศีกรกฎครับ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคม โดยประมาณครับ เจ้าลัคนาราศีกรกฎครับ มีดาวพระจันทร์ครับเป็นดาววาสนา ในเดือนนี้ครับก็ย้ายราศีอยู่หลายเตียครับเราดูดวงเป็นช่วงครับ และดูดาวสัมพันธ์อื่นที่ส่งเสริมเรื่องของลัคนาวาสนาของคุณนะครับ วันที่3ถึง4ครับช่วงนี้ดาววาสนาเข้มแข็งครับอยู่เรื่องการงานนะครับ โดดเด่นนะครับ วันที่5ถึง7ก็ยังคงดีต่อเนื่องนะครับ โดดเด่นของโชคลาภและผลความสุขสมหวังในบ้านด้วยนะครับ วาสนาช่วงนี้ถือว่าเด่นนะครับ ช่วงวันที่3ถึง7กันยายนเลยนะครับยิบจับอย่างมีโอกาสสำเร็จสูงครับเรื่องของการงานนะครับ วันที่20ถึง21กันยายนครับช่วงนี้ดาววาสนาอ่อนกำลังครับอยู่ที่เดือนพุธะช่วงนี้มองเรื่องของความสัมพันธ์ดีๆในครอบครัวทั้งบ้านครับพยายามดูแลคนในครอบครัวคนที่อายุน้อยกว่าครับใครเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่อาจจะสร้างปัญหาให้ได้นะครับหรือว่ามีเกณฑ์ตีลูกหลานอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยบ่สบายได้ครับดูแลเอาใจใส่ให้กำลังใจกันให้ดีครับ วันที่22ถึง23ครับช่วงนี้ดาววาสนาอยู่ที่เรือนอริขอให้เจ้าลัคนาราศีกรกฎครับพยายามอู้คุยกันให้ดีครับในบ้านหรือว่าการทำงานนะครับหรือว่าตัวเช็คร่างกายตัวสุขภาพให้ดีครับมีเกณฑ์ที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยบ่สบายเล็กๆน้อยๆได้นะครับ ต่อมาวันที่27ถึง28กันยายนช่วงนี้ มีเกณฑ์ต้องเดินทางไกลครับดาววาสนาอยู่ที่เรือนมรณะครับถ้าเป็นเรื่องของการเดินทางไกลก็ต้องแบบประมาทนะครับรักษากฎวินัยจราจรหรือว่าการเดินทางก็ต้องระวังนะครับปื้นลื่นปื้นถลายครับ29ถึง30นะครับช่วงนี้ดาววาสนาสัมพันธ์ที่ดีครับผู้รักผู้ใหญ่นะครับก็ยังคงดีครับช่วงนี้มีเกณฑ์ได้เดินทางไกลแล้วสำเร็จนะครับหรือว่าถ้าเป็นการทำงานก็ได้รับความช่วยเหลืออย่างดีนะครับจากผู้รักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายครับ และหมายความถึงว่าช่วงนี้มักได้รับสิทธิพิเศษหรือว่าผลประโยชน์นะครับจากคนอายุนักกว่าด้วยนะครับ ทั้งนี้ตลอดเดือนกันยายนนะครับช่วงวันที่1ถึง8กันยายนมีดาวพระเกตดาวบุญใหญ่มากุมลัคนา คุณจะมีโอกาส สู้ภาพร่างกายที่ดีขึ้นตัวนะครับรวมถึงการเนี่ยอย่างทุกเรื่องทุกอย่างมักมีโจกความสำเร็จรออยู่นะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยนะครับ ต่อมาวันที่ 9 กันยายนเป็นต้นไปนะครับต่อไปประมาณ 2 เดือนนะครับดาววาสนาดาวพระเกศครับดาวบุญใหญ่จะย้ายมาอยู่ที่เรือนวินาศครับหมายความว่าช่วงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎดวงจะโดดเด่นนะครับเรื่องของเนี่ยอย่างยังอยากคุณเนี่ยได้หรือว่าอย่างที่มันเคย ของมันหายไปแล้วมีเกณฑ์จะได้กลับคืนมาครับ ปัญหาเก่าๆเดิมๆเนี่ยคุณแก้ปัญหาบ่ตกบ่หายช่วงนี้มายิบจับมาเนี่ยมีโอกาสเนี่ยแล้วราบรื่นสำเร็จครับ ดวงการงาน เจ้าลัคนาราศีกรกฎครับคุณมีดาวพระอังคารครับเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะเรื่องของการงานอาชีพและก็หน้าที่ครับ ซึ่งตลอดเดือนนี้ครับดาวพระอังคารยังคงสถิตเข้มแข็งครับอยู่ที่เรือนสหัชชะตำแหน่งพิเศษเป็นว่ามหาจักรครับมาตรฐานดวงถือว่าเข้มแข็งนะครับมีโอกาสก้าวกระโดดนะถ้ามองเรื่องของการยากการย่างงานนะครับ ภาษาโหร มหาจักรเป็นห้องว่าความรวดเร็วรัดขั้นตอนนะครับงานบริษัทองค์กรมีบันไดขั้นความสำเร็จนะคุณมีโอกาสโดดเด่นหรือว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถือว่าสูงเลยนะครับ ใครทำงานบริษัทองค์กรก็ขยันนะครับยากการงานให้เต็มที่นะครับดาวเปิดวาสนาเปิดนะครับดาวพระอังคารหมายถึงการลงมืออยากลงมือทำนะครับแล้วต้อง อดทนขยันนะมีโอกาสสำเร็จสูงนะครับถ้าได้ที่ทำมาค้าขายช่วงนี้ก็จะอิดน้อยนะในเรื่องของการยากการย่างงานนะครับทำมาค้าขายอิดแต่ยิ้มได้สตังค์นักครับมีเครดิตกำอู้กำจาที่ดีครับการค้าขายสังคมโดยรวมเรื่องของสภาพแวดล้อมการทำมาค้าขายของคุณมักมีคนบอกต่อประชาสัมพันธ์ให้คุณด้วยนะครับขายสินค้าบริการนะครับธุรกิจรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องครับ และดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวชุรันพุทธะตัวนะครับเรื่องของงานใหม่ธุรกิจใหม่สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎถือว่าดีจังนะครับดีเด่นที่สุดนะครับถ้าท่านใดที่อยากจะเปิดตัว กิจการใหม่ร้านค้าใหม่เนี่ยได้เลยนะครับตลอดเดือนนี้ถือว่าส่งเสริมคุณดีครับ หรือว่าเปิด ตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่สินค้าตัวใหม่บริการตัวใหม่จิบจำเนี่ยได้เลยครับ เนี่ยแล้วมีความสำเร็จรออยู่นะครับโดดเด่นที่สุดในรอบปีครับ โชคลาภ ลาภผลด้านการงานก็ถือว่ามีอยู่แล้วครับดาวพระศุกร์ช่วงนี้กุมลัคนาถือว่ามีครับ ใครที่เป็นนักเทรดช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีครับในการบริหารจัดการทรัพย์สินครับเพิ่มมูลค่าทรัพย์สินที่คุณถืออยู่นะก็ขายได้นะครับได้สตังค์เข้ามาช่วงนี้ท่านใดที่ติดลมบนอยู่นะติดดอยอยู่ก็มีเกณฑ์กลับมาได้ดีนะครับโดยเฉพาะหลังจากวันที่28 กันยายนเป็นต้นไปนะครับ ดาวพระพุธครับเจ้าเรือนการสังคมนะครับวันที่1ถึง27ก็ยังคงตำแหน่งอยู่ที่เรือนการเงินครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่าเจ้าลัคนาราศีกรกฎเนี่ยมีการสังคมที่ดีครับมีโอกาสได้รู้จักคนมากขึ้นมีเปิดโรงงานที่ดีช่วยเหลืองานคนดีครับรวมถึงส่งเสริมในของรายได้ให้กับคุณครับใครทำมาค้าขายกับ อู้ม่วนครับเจรจาค้าคล่อง วาจาเรียกทรัพย์เป็นหอสาลิกาลิ้นท้องครับ ค้าขายอย่างกะเสนอครับลูกค้าครับลูกค้านิยมชมชอบแล้วก็ซื้อของคุณนักด้วยนะครับ ดาวพระฤหัสบดีเป็นราชโชคครับอยู่ที่เรื่องการงานช่วงนี้หมายถึงว่างานยังยากคุณยะได้ครับหรือว่ามีเกณฑ์ต้องไปช่วยเหลือการงานกับเปิดโรงงานแล้วก็มัก มีเรื่องของผลงานของคุณเนี่ยจะเป็นที่ประจักษ์ครับงานบริษัทองค์กรมีโอกาส คนที่ความชอบพิเศษครับ ต่อมาวันที่28กันยายนเป็นต้นไปนะครับดาวพระศุกร์เจ้าเรือนลาภะของคุณจะย้ายมาราศีนะครับมาอยู่ที่เรื่องการเงิน สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะต้องบอกว่าจะมักจะมีโจกมีลาภเป็นสตังค์ครับหรือว่ารายได้พิเศษของกำนันสินน้ำใจก็มีนับจากวันที่28กันยายนครับ แล้วก็ดาวพระศุกร์นะครับแล้วก็ดาวพระพุธนะครับก็ยังมาตำแหน่งเป็นเกษตรและอุดก็ถือว่านับจาก28กันยายนเป็นต้นไปเหมือนกันครับชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีเปิดโรงงานที่ดีหรือว่าสภาพแวดล้อมสังคมที่ดีครับส่งเสริมหน้าที่การงานของคุณอย่างก้าวกระโดดด้วยนะครับดีและโดดเด่นที่สุดในรอบปีครับ จะอยากกินงานกันใดก็แล้วแต่นะมีความชัดเจนมีเครดิตกำมุกำจาที่ดีเนี่ยกล้าขายดีมีกำไรอย่างแน่นอนนะครับ โดยในเดือนกันยายนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีกรกฎต้องการเสริมดวงด้านการงานครับควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางอุ้มบาทครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้17 บาทเลขกำลังของดาวพระพุธครับเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ ดวงการเงิน เจ้าลัคนาราศีกรกฎครับคุณมีดาวพระอาทิตย์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับ ในเดือนนี้กันยายนราศีอยู่หนึ่งเตี่ยครับแบ่งเป็น2ช่วงช่วงวันที่1ถึง17กันยายนครับช่วงนี้ดาววาสนาด้านการเงินของเจ้าลัคนาราศีกรกฎเข้มแข็งที่สุดแล้วครับเพราะว่าตำแหน่ง อยู่บ้านตัวเก่าเกษตราธิบดีครับการทำมาหารายได้การเงิน เข้ามาอย่างต่อเนื่องครับเพราะว่าเข้ามาเรื่อยๆแบบมั่นคงครับบ่ได้หวือหวาแต่เข้ามาต่อเนื่องแล้วก็มีโอกาสยอดขายเพิ่มได้ตัวนะครับขายทำมาค้าขายช่วงนี้รายได้ดีต่อเนื่องครับกระแสเงินสดสภาพคล่องกับบริหารให้ดีครับ แล้วก็วันที่18กันยายนเป็นต้นไปนะครับแห่งประมาณ1เดือน เจ้าเรือนการเงินคุณกะย้ายราศีมาอยู่ที่เรือนซาชาครับการเงินช่วงนี้ก็ถือว่าก็ยังคงปกติดีนะครับแต่ถามว่าช่วงต้นเดือนจะดีกว่าครับใครทำมาค้าขายก็ทุ่มเทในช่วงต้นเดือนครับรายได้สตังค์เข้ามาหนักครับปลายเดือนก็ยังได้อยู่นะแต่ก็วางแผนให้ดีครับเพราะว่า ดูตีรายรับรายจ่ายของกรรมครับ เงินสดสภาพคล่องดาวพระศุกร์ช่วงนี้ก็ถือว่าดีครับคุ้มลัคนาเป็นราชาโชคนะรายจ่ายโดยรวมกับบริหารได้คุณควบคุมได้หมดนะครับส่วนหนึ่งอาจจะมีเพิ่มเติมเกี่ยวกับการ รายจ่ายการพัฒนาตัวคุณเองครับรายจ่ายเกี่ยวกับการเติมเต็มความสุขให้กับตัวคุณก็ถือว่าดีครับ ถ้าเกิดหลังจากวันที่28กันยายนเป็นต้นไปเนี่ยคุณกับบริหารจัดการได้ดีอย่างต่อเนื่องครับมีโอกาสเรื่องของโชคลาภลาภผล โชคลาภทางด้านการเงินจากการลงทุนด้วยนะครับถือว่าวาสนาของเจ้าลัคนาราศีกรกฎด้านการเงินเนี่ยดีโดดเด่นที่สุดแล้วนะครับวางแผนดีครับมีสตังค์เหลือเก็บเป็นทรัพย์สินวันหน้าได้เลยนะครับ โดยในเดือนกันยายนนี้ครับหากเจ้าลัคนาราศีกรกฎต้องการเสริมดวงทางด้านการเงินครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางถวายเนตรครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้6 บาทเลขกำลังของดาวพระอาทิตย์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ดวงความฮัก เจ้าลัคนาราศีกรกฎครับคุณมีดาวพระเสาร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับคู่ครองคนฮัก ในเดือนนี้ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนมรณะนะครับไม่ได้แปลว่าจะเสียขนาดนั้นนะครับเป็นเกษตราธิบดีเรือนที่2นะครับแปลว่า ความรักช่วงนี้อาจจะมีเวลาให้กันน้อยลงพ่องนะครับใครที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนฮักอยู่แล้วบางท่านก็มีเหตุผลส่วนตัวเหตุผลทางด้านการเนี่ยการงานการประกอบอาชีพครับยังให้ห่างไกลกันพ่องหรือบางท่านก็มีเวลาบ่ใครตรงกันนะครับแต่ซ้ำเอาใจใส่กันมากขึ้นนะครับส่งเสริม ให้ เอาอกใจกันมากขึ้นดูแลสารทุกข์สุขดิบกันให้นักครับส่งกำลังใจให้กันนะครับเพราะดาวแห่งความฮักเนี่ยก็ยังกุมลัคนาอยู่นะยังฮักกันดีนะครับยังให้กำลังใจกันนะครับเป็นความฮักที่เข้าใจกันสร้างเนื้อสร้างตัวขยันทำมาหาเงินสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวด้วยกันนะครับ ส่วนคนที่ยังโสดครับดูตีดาวฮักใหม่แล้วก็ดาวพระศุกร์ประกอบครับ ช่วงนี้ดาวพระศุกร์ก็ถือว่าตำแหน่งดีครับกุมลัคนาสำหรับเจ้าลัคนาราศีกรกฎนะถือว่ามีเสน่ห์หนักเสน่ห์แฮงด้วยนะครับดาวพระศุกร์กุมจะนี่มีคนเข้ามาขออู้คุยกับคุณนะครับมีเกณฑ์ที่จะมีเพื่อนหรือว่า สังคมคุณแนะนำมารู้จักกันนะครับหรือว่าอาจจะเคยเป็นคนรู้จักกันมาก่อนหน้านี้เพื่อนร่วมงานงานหรือว่าร่วมเรียนด้วยกันนะครับก็ถือว่าเข้ามาแล้วอู้คุยกันได้ครับ แล้วก็ดาวฮักใหม่ก็ถือว่าเปิดแล้วนะครับเปิดว่าเข้ามาแล้วเนี่ยส่งเสริมกันดีคือเรื่องของหน้าที่การงานให้กับคุณด้วยนะครับก็ลองเปิดใจอู้คุยกันได้ครับ โดยในเดือน กันยายนนี้ครับหากเจ้าลัคนาราศีกรกฎต้องการเสริมดวงทางด้านความฮักครับควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางป่าเลไลครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้12 บาทเลขกำลังของดาวพระราหูครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับ ดวงโชคลาภ เจ้าลัคนาราศีกรกฎครับคุณมีดาวพระอังคารนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนพุทธะเรื่องของโชคลาภลาภผลโชคลาภที่ได้รับจากตัวเก่าครับโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ซึ่งตลอดเดือนกันยายนเลยนะครับดาวพระอังคารสถิตเป็นมหาจักรครับ ช่วงนี้เลขน้ำโชคหรือเลขเสริมดวงของคุณก็คือเลขเกี่ยวกับการสังคมพี่น้องของคุณครับเลขเกี่ยวกับการเดินทาง หรือเลขเกี่ยวกับ การสังคมการติดต่อของคุณนั่นแหละครับหรือเลขใต้เบอร์โทรของคุณครับหรือเลข4ครับ โดยในเดือนกันยายนนี้ครับดาวถึงคุณตรันโชวาสนาครับวันที่1กันยายนดาวเด่นดาวพระฤหัสบดีหรือเลข5ดาวรองดาวพระราหูหรือเลข8ครับ ต่อมาวันที่ 16 กันยายน ดาวเด่น ดาวมฤตยูหรือเลข 0 ดาวรองดาวพระศุกร์หรือเลข 6 ครับ โดยในเดือนกันยายนนี้ครับ หากจาวลัคนาราศีกรกฎต้องการเสริมดวงตะด้านโชคลาภครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางอุ้มบาตรครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้ 17 บาท เลขกำลังของดาวพระพุธครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับ เจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ ใต้คลิปนี้กระผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ถึงพร้อมด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละด้วยเต๊อะ ขอบพระคุณครับ